สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะได้ไปเที่ยวนะ ก็ ฝากคลิปผมเนี่ยส่งไปในโทรศัพท์เพื่อนๆนะแล้วก็ใครอยู่ที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าอยู่ตรงนี้ตรงนั้นนะว่าสภาพอากาศเป็นยังไงน่าไปเที่ยวมากไหมแล้วก็ ถ้ามีโอกาสอาจจะเป็นต้นปีหรือปลายปีเอ้ยต้นปีต้นปีผมได้มีโอกาสไปเที่ยวก็จะได้มองเป็น list ไว้ด้วยนะว่าเฮ้ยไปเที่ยวตรงนี้มันสวยนะอะไรประมาณนี้นะในส่วนของคลิปนี้นะฮะเราก็จะพูดถึงเรื่องนี่เลยปุ๋ย นะครับเรื่องปุ๋ยทำไมต้องพูดถึงเรื่องปุ๋ยนะครับต้องบอกก่อนว่า ปุ๋ยเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยดีจริงไหมทำไมผมต้องขึ้นปกว่าใส่ปุ๋ยแล้วดีจริงไหมสำหรับการปลูกโคโลคาเซียหรือว่าการปลูกไม้ด่างนะครับเพื่อนๆคือต้องบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยหลังไมค์มาหาผมค่อนข้างเยอะมากนะครับเกี่ยวกับการแยกไม้นะครับก็คือมีต้นอยู่แล้วต้นแม่นะเป็นมือใหม่ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเริ่มรู้เทคนิคนะครับว่าการย้ายต้นไม้เนี่ยควรจะทำยังไงวัสดุอะไรเนาะในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้หนึ่งเลยก็คือ มีเพื่อนๆแยกนะครับต้นลูกนะฮะออกจากต้นแม่แล้วไปชำ แล้วใบมันไหม้เหลือง2ก็คือมีเพื่อนๆที่ไปซื้อนะครับจากในกลุ่มมานะฮะในส่วนของพวกเพจ Facebook อะไรพวกนี้เนาะหรือเป็นกลุ่มที่เป็นโคโลคาเซียหรือว่าเป็นพวกไม้ด่างหรือเป็นพวก กลุ่มบอนกระดาษอะไรประมาณนี้ก็คือ พอเขาส่งต้นสมมติเขาส่งต้นมาให้แบบนี้เนาะเงี้ยส่งต้นมาให้ปุ๊บ แล้วบางคนนะครับก็คือทำการ เปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนกระถางของเขาเลยโดยการผสมวัสดุใหม่นะก็คือเขาอาจจะส่งให้มาอย่างกระถางเนี้ยคือกระถาง4นิ้วเนาะประมาณ4นิ้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่ะแบบนี้4นิ้ว1ใบหรือว่า2ใบอะไรประมาณนี้นะก็คืออาจจะด้วยว่าราคาถูกหน่อยแล้วก็ไป CF มานะครับพอมาถึงเราปุ๊บเนี่ยเราเห็นหูกระถางมันเล็กจังเลยต้นมันจะเอาอะไรกินนะมันคงไม่มีปุ๋ยหรอกไม่มีสารอาหารเพียงพอนะฮะก็ไปเล่นแบบว่าเปลี่ยน ขยับเป็นกระถางไซส์นี้อย่างนี้ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็อาจจะเป็นแบบขยับมาไซส์นี้เลยทีเดียวนะทีนี้ต้องบอกก่อนว่า การเปลี่ยนกระถางนะผิดไหมนะครับไม่ผิดนะครับ การเปลี่ยนกระถางเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ ผสมวัสดุที่ถูกต้องนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วว่าแต่ละ ไม่ว่าจะเป็นโคโลคาเซียวัสดุปลูกแบบไหนอะโลคาเซียวัสดุปลูกแบบไหนนะครับส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้เกิดสาเหตุในเรื่องของ รากเน่า นะครับพวกอะโลคาเซียรากเน่า โคโลคาเซียหัวเน่านะครับแล้วก็ พวกไม้เลื้อยนะฮะพวก ฟิโลก็มีนะ ก็งงอยู่นะว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยก็มีคนถามผมนะว่าเนี่ยต้นเนี้ยจะบอกว่าแม่งโคตรตายยากอะแล้วมันก็เน่ายากมากแต่มันก็เน่าได้นะจะบอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ อ่ะก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจของปุ๋ยก่อนปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีอย่างตัวนี้เป็นออสโมโคสเนาะก็เป็นปุ๋ยเม็ด ละลายช้าทุก3เดือนนะแล้วก็ อย่างเงี้ยเป็นปุ๋ยตากระต่ายนะครับ แล้วก็จะเป็น แบบเม็ด 46000 เห็นไหมกล้องเห็นชัดนะฮะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ปุ๋ยคอก นี่ ปุ๋ยคอก โอเคก่อนอื่นเราจะต้องมา ทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ ออสโมโคสที่เราชาวไม้ด่างหรือไม้ประดับจะทำความ รู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันดีเป็นสูตรเสมอ13 13 13 ก็คือนะฮะเร่งตาหนอเร่งดอกเร่งใบอะไรประมาณนี้เป็นสูตรเสมอเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเพื่อนสังเกต อันนี้ 13 13 13 ใช่ไหมส่วนอันนี้ตากระต่ายให้ดูตัวอย่างตากระต่ายมันจะมี9นะครับ9 25 25นะNPK ต้องบอกว่า3ตัวเลขนี้คือ NPK นะครับก็คือ ตามสูตรปุ๋ยเขาเนาะ ตัวหน้านะฮะก็คือเร่งยอดดอกใบนะครับ นะฮะเร่งยอดเร่งดอกนะครับตัวกลางก็คือสำหรับP คือโพแทสเซียมนะก็คือบำรุงต้นนะครับพร้อมที่จะแตกดอกแตกผลนะครับส่วนตัวท้าย นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเลขความหวานหรือว่าไปทางปลายผลผลิตแล้วก็คือสมมติเช่นฝรั่งจะออกลูกเงี้ยคือลูกเขาเริ่มแก่แล้วตัวท้ายถ้าเลขเยอะเนี่ยคือมันจะไปบำรุงความหวานส่วนในส่วนของ พวกไม้ประดับไม้ด่างของเราส่วนใหญ่เราจะเน้นตัวเลขนะครับก็คือหน้ากับกลางเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้คือ 46นะฮะ46 00นะฮะ ตัวหน้าเนี่ยก็คือเร่งยอดเร่งหน่อนะฮะเร่งการเจริญเติบโต อันนี้เราเรียกว่ายูเรียนะครับ ตัวเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับไม้บางตัวที่เน้นพวกหน่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คืออันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็00เนี่ยต้องบอกว่า00นี่คือไม่มีอะไรเลย คือมันจะมีไนโตรเจนอย่างเดียว เน้นให้โตเร็วนะครับสำหรับไม้อ่อนอะไรประมาณนี้นะ อีกตัวหนึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีก็ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็ไนโตรเจนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราผสมวัสดุปลูกเนี่ยวัสดุปลูกของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้หนึ่งเลยมะพร้าวสับใช่ไหมฮะอาจจะเป็นพีคมอสหรือว่าใบก้ามปูนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะก็จะประมาณนี้เนาะเราก็ใส่พวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอันนั้นก็จะเป็นแร่ธาตุนิดๆหน่อยๆไม่สำคัญอะไรมาก ส่วนใหญ่เลยแร่ธาตุอาหารมันก็จะมาจาก พีคมอสหรือว่าใบก้ามปูนะครับหรือว่าปุ๋ยคอกพวกเนี้ยใบก้ามปูกับปุ๋ยคอกมันก็จะเน้นไปเรื่องของไนโตรเจน คือเร่งการเจริญเติบโตอยู่แล้วนะส่วนใหญ่เราก็จะมีเท่านี้ครับแล้วเราก็จะเสริมออสโมโคสตัวนี้ 13 13 13 เข้าไปในการผสมสูตรแต่ละสูตรนะทีนี้ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่า ปัญหาที่มาถามหลังไมค์ผมเนี่ยคือเวลาแยกหน่อออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆ เปลี่ยนกระถางไปแล้วเนี่ยมันเกิดอาการใบช้ำใบเหลือง ใบไหม้นะครับ ก็คือ รากเน่าหัวเน่า สาเหตุมาจากอะไร ผมจะบอกว่า 80-90% เลยครับ มือใหม่ที่เจอก็คือเรื่องปุ๋ยครับ ปุ๋ยเป็นหลักนะฮะบางคนไปซื้อดินใบก้ามปูมาแล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้ดินสำเร็จเขาจะผสมปุ๋ยหมักจุลินทรีย์อะไรพวกนี้เขาจะผสมมาเขาจะมีตามสูตรปุ๋ยของเขาอยู่แล้วนะขี้ขังคาวอะไรอย่างเงี้ย EM อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีส่วนผสมอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะแยกหน่อหรือว่าชำอนุบาลนะครับ เน้นนะครับในเรื่องของคลิปนี้คือเน้นเรื่องการแยกหน่ออ่อน แล้วก็แยกหน่อจากต้นแม่แล้วก็การอนุบาลไม้นะครับสามหัวข้อนี้เป็นหลักนะต้องบอกว่า3หัวข้อนี้เป็นหลัก แล้วก็ผมจะพยายามพูดเสมอในคลิปว่าการอนุบาลไม้ที่มีปัญหาหัวเน่ารากเน่านะครับโคนเน่า แล้วก็การแยกไม้ใหม่ๆเลยจากต้นแม่เนี่ยไม้ไม่ได้ต้องการปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอนกระดาษหรือว่าตัว หูช้างนางเหลืองเนี่ยคือเราเพาะไข่อย่างเงี้ยครับ คือผมจะพูดทุกครั้งว่า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าหนึ่งส่วนผสมของเราอาจจะมีพริกมอสหรือว่าดินหมักที่เราใช้ก็แล้วแต่บางคนเนาะ เขาจะมีสารอาหารเพียงพอสำหรับไม้เล็กอยู่แล้วนะครับ คือไม้เล็กเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะ เพราะฉะนั้น ส่วนผสมต่างๆถ้าเราอัดปุ๋ยเข้าไปนะครับอัดปุ๋ยเข้าไปเยอะๆส่วนผสมเข้าไปบางคนเนี่ยคือ เอาไง กระถาง4 นิ้วเนี่ยคือใส่ไปหยิบมือนึงเลยอย่างเงี้ย คือเยอะไปเพราะฉะนั้นพอต้นไม้เนี่ย เขาดูดซับสารอาหารนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมันเกินความจำเป็นของต้นไม้มันก็จะแสดงอาการออกมาโดยการก็คือใบเหลือง เพราะฉะนั้นนะครับต้นไม้เนี่ยเมื่อเขาดูดสารอาหารเข้าไปเกินความจำเป็นนะครับก็คือใบเขาก็จะแสดงอาการใบเหลืองออกมาแล้วก็ขอบใบเนี่ยก็จะไหม้แล้วผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับขอบใบก็จะไหม้นะฮะแล้วก็มันจะส่งผลถึงรากของเขาพวกรากฝอยเส้นเล็กๆพวกนี้ก็คือเขาก็จะไหม้แล้วก็ช้ำมันก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนั้นนะคือมันดูดซับสารอาหารไม่ได้อีกต่อไปนะฮะมันก็จะลามจากรากก็ไปหัวไปต้นก็จะทำให้ต้นไม้เราตายเพราะฉะนั้นข้อสังเกตของเราก็คือ เมื่อเราเห็นต้นไม้ที่มีใบเหลืองแล้วก็ขอบใบไหม้เป็นจุดนั่นมันบ่งบอกถึงว่าอาการรากเน่าอาการรากเน่าจะมี2สาเหตุนะครับก็คือ1เลยก็คือ ติดเชื้อพวกเชื้อราอะไรมาเกิดจากความชื้นสูงเกิดจาก แดดร้อนๆอะไรเงี้ยแล้วลืมรดน้ำแล้วนึกอยากจะไปรดน้ำอะไรเงี้ยก็คือไปรดตอนกลางวันโดยการ รดช่วงแดดร้อนๆเลยเนี่ยก็คือเอาน้ำใส่ลงไปเลยมันก็เหมือนไปต้มสุกรากเขาอะครับรากเขาก็จะเน่าได้นะครับอันที่2ก็คือปุ๋ยนี่แหละตัวสำคัญนะครับปุ๋ยมันเยอะเกินไป มันจะส่งผลให้รากเขาเนี่ยเน่าได้แล้วก็จะแสดงอาการออกมาทางใบนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับถ้า จะใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับถ้าเป็นต้นเล็ก ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ถ้าจะใส่ก็คือ ออสโมโคสใส่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยละลายช้าเขาจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารแต่ไม่ต้องใส่เยอะสมมติอย่างผมนะถ้าผมอยากจะใส่ต้นนี้เนี่ย ผมจะใส่แค่ 4-5 เม็ด ไม่ต้องใส่เกินกว่านี้ครับเพราะว่า อย่างที่บอกต้นไม้ต้นเล็กไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารอาหารเยอะถ้าอย่างต้นไซส์ขนาดนี้เงี้ย ก็อาจจะใส่สักประมาณ10 เม็ด ไม่ต้องเยอะครับ คือ step ผมเนี่ยผมจะแนะนำ เพื่อนๆเสมอว่ากรณีไม้เลี้ยงที่เกิดจากไข่ก็ตามหรือ แยกหน่อมาต้นเล็กๆก็ตามเนี่ย คือผมจะบำรุงจะบอกทุกครั้งแหละว่าจะบำรุงเนี่ยก็คือผมจะบำรุงที่5ใบขึ้นไป จะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับเริ่มใส่ไปอ่ะจะมองต้นไหนดีมันก็ต้นเยอะ มันต้นใหญ่ๆแล้วเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละนะไม่มีต้นตัวอย่างโทษทีก็ เริ่มที่5ใบนะครับขึ้นไปเราก็การเปลี่ยนกระถางนะครับก็เปลี่ยนกระถางในส่วนของ5ใบถึง7ใบเริ่มเปลี่ยนได้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือให้ดูรากใต้กระถางครับถ้ารากเขาทะลุเนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนกระถางได้นะสำหรับ เรื่องนี้คลิปนี้นะครับประเด็นอยู่ที่ว่าปุ๋ยดีไหมดีแต่เราต้องใช้ให้ ถูกต้องนะครับการใส่ปุ๋ยเยอะไม่ได้บ่งบอกว่าต้นไม้มันจะโตเร็วนะครับแล้วก็ จะกินอาหารเยอะนะฮะเราดูขนาดต้นเป็นหลักด้วยว่าเราควรจะใส่เท่าไหร่นะครับคือเราใส่น้อยแต่เราใส่บ่อยขึ้นก็ได้ดีกว่าเราใส่ทีเดียวเยอะไปเลยแล้วก็การผสมวัสดุปลูกอย่างที่บอกนะครับก็คือถ้าใส่ปุ๋ยไปเยอะเนี่ยเราผสมทิ้งไว้เนี่ย ถึงแม้มันจะนานแต่ถ้าปุ๋ยมันมีความเข้มข้นสูงนะครับการย้ายไม้ใหม่ๆลงกระถางนั้นเลยเนี่ยถ้ามันเป็นไม้กรณีที่มีดินอยู่ด้วยนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเอา กระถางนั้นไปวาง บนกระถางใหม่ที่เราจะเปลี่ยนแล้วให้รากมันแทงทะลุลงไปอันนั้นก็จะช่วยได้ครับแล้วก็เราก็จะสามารถเช็คได้ว่า ต้นไม้ต้นนั้นน่ะมันโอเคกับวัสดุใหม่ที่เราผสมไหมเขาก็จะแสดงออกทางใบเหมือนกันถ้าใบมันเริ่มช้ำเริ่มเหี่ยวเริ่มขอบเหลืองเริ่มกรอบอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามีปัญหานะเราก็รอก่อนเราก็ปรับวัสดุใหม่นะครับอันนี้คือเป็นวิธีเช็คง่ายๆสำหรับมือใหม่นะเพราะฉะนั้นในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะบอกว่าปุ๋ย ดีไหมดีนะครับช่วยได้แต่เราต้องใช้ให้ถูกทางนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าคลิปนี้นะครับปุ๋ยดีไหมดีแต่ว่าเพื่อนๆควรใช้ให้เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสมใหม่หรือว่าผสมไม้อนุบาลต่างๆนะครับก็พยายามใส่ให้น้อยลงช่วงแรกๆอ่ะ1-5 ใบแทบไม่ต้องใส่เลยถ้าใส่แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาพวกวัสดุปลูกที่เราผสมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปุ๋ยของมันอยู่แล้วนะครับไม้เล็กไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับเราเอามาบำรุงตอนโตอีกทีหนึ่งนะครับตอน5ใบเนี่ยจะบอกเลยว่าช่วงลำบากที่สุดของคนปลูกต้นไม้เนี่ยคือพวกต้นเล็กหยิบอีกแล้วต้นเนี้ยนายแบบหยิบจังเลยเนี่ย คือลำบากที่สุดแล้วกว่ามันจะได้5ใบเนี่ย นะเพราะฉะนั้นพยายาม ดูแล take care เขาหน่อยถ้าเขาต้นเล็กนะเพื่อนๆก็ประมาณนั้นนะเนาะ คลิปนี้พูดยาวแค่ไหนไม่รู้นะแต่ก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้นะฮะ เรื่องปุ๋ยสำคัญมากๆนะครับใส่ปุ๋ยตายเยอะมาก ส่วนคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องนะครับปุ๋ยดีหรือไม่ดีนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียยังไงก็ใช้เพื่อความ ยังไงก็ใช้ให้เหมาะสมนะครับกับต้นไม้ของเรานะครับต้นเล็กไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะต้นใหญ่ก็อาจจะใช้เยอะหน่อยนะก็ใส่น้อยแต่ใส่บ่อยนะครับต้นใหญ่ก็ใส่นานๆใส่ทีแล้วก็เลือกดูปุ๋ยว่ามันจะมีแบบปุ๋ยที่มันจะต้องใส่ทุกเดือนแล้วก็ปุ๋ยที่มันมี3เดือนใส่ครั้ง6แล้วก็6เดือนใส่ครั้งเราก็เลือกใช้ให้ถูกช่วงอายุของต้นแล้วกันนะมันก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยเจริญเติบโตงอกงามได้ดีแล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับเราก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆด้วยยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผม ไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ